มาเฮ็ดไก่อบอบปีดอบหม้อมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอบปีดแต่ว่าบ่มีปีดได้เอาหม้อมาใส่เนี่ยน้องกำลังหาวิธีการว่าสิเฮ็ดจั่งใดไก่น้อยก็หมักไว้แล้วล่ะ ตั้งแต่เช้าเลยเด้นี่ หวังว่าเครื่องปรุงมันสิเข้าข้างในแล้วเนาะหมักแล้วใส่ตู้เย็นไว้ น้องสายมากินข้าวนำอยู่เฮือน คือบ่ มันยังถือก้นก้นแก้วอยู่เนาะถือแก้วอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าหน้าตาไก่อบปีดอบหม้อเขาสิเป็นจั่งใดครั้งแรก เห็นอยู่ใน YouTube แล้วเอามาลองเฮ็ดลองเบิ่งคือบ่หรือว่าแก้วมันสูงโพดบ่หมีเขาหาเอาเบียร์แก้วน้อยหั่นบ่มาใส่
บอนี่ก็ได้ละ
ได้แล้วบ่ลองมึงเลยบ่เนาะ
ใส่เลยละ
เริ่มละมาเบิ่งนำกันมาลุ้นมาลุ้น
ได้กินวันพฤหัส
กินวันเสาร์เลยแหละยันกินว่าวันพฤหัสติพฤหัสย้อนอย่างย้อนมันที่ความ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตามันสิออกมาเป็นจังได
เดี๋ยวให้
ก่อนสิกินไก่อบเฟืองไก่หยังก็ไก่อบปีดมากินอันนี้ก่อนพี่น้อง โอ้แมงวันหลายแฮวะ มากินหอยแครงลวกกุ้งกุ้งแช่น้ำปลาโอ้ยแมงวันหลายขนาดเลย เอาพัดลมมาเปิดให้ดูแม่
ตัวมันมีเลาะสองรุ่น
มามามา
แกะเนาะ
มึงเด้ออันมึงเด้อพอน้องที่ไปจกสายไฟได้
อืม
ดึงน้องไป
เอาน้องนี่อันอันอันเครื่องประกอบเลย
มึงอ่าน้ำตาแตกเลยว้า
น้องมาใส่พัดลม
แม่แกะหอยแครงให้เลยอะมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ย
ลูกก็จะฟ้าลินเสร็จว่าเอาน้องก่อน
เขากินข้าวอิ่มแล้วลูกอ่ะ
ก่อน
มันคืออะไร
กินแจ่ว
อืม
ตั้งแจ่ว
ครับ
เตาเก็บรักเเอาเครื่องเรียนให้น้องอีก
จวดอืม อืม
ซีมก่อนบัดนี้ อืม
เอาดีๆเอาดีๆ
จักหน่อยอันไปเปิดมึงหมอไก่เด้อ สุด ไป มาเบิ่ง
เอากุ้งออก กลาง
มาเด้อมาเด้อทุกคน กินข้าวสวยนำกัน
แมวให้แมวให้
นี่อาหาร น้องสายเพิ่นมักหลายหอยแครงนี่นะ หอยแครง กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด ผสมว่าอะไรยังก็ วาซาบิสิวะ เอาเปิดแล้ววะ สิเปิดหม้อวะ ไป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 บึ้ง มาลุ้นกันมาลุ้นกันสิเป็นยังไง ว้าววู้ อัน แม่เอาน้ำมาเติมใส่ถ้วยนี่ก่อนดูแม่คืออยู่เด้อคืออยู่เด้อพี่น้องว้าวบึงบึงบึง วู
ไอ้หน้าไอ้ไอ้ไอ้แควเฮียน
้ สุดยอด
เบิ่งลาดซ้ายไอ้แควเฮียนหัวเฮ้เบิ่ง
ว้าครั้งแรกได้นี่
โอ้โจมโจมเดียวพุ่น
ครั้งแรกครั้งแรกอุ้ย
อย่าเอาน้องขึ้นแม่
สุด
โอ้ยทุกคน
อื
ได้ละได้ละได้ละ
ม ป้าดตัวอ้วนๆเลย เอาอีกจักสามสิบนาทีอีกเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกมามามากินข้าววันนี้ ฮู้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  รอบสองรอบสอง
หอมแล้วเด็กสุกแล้วละปะเนี่ย
หอมมันบ่มี
อืมหอมละ
วู้ฮู้ฮู
ได้แล้วตี
้ จากแล้ว
ย้านทางไหนมันจะบ่สุก
เออย่านทางในน้องรู้สึกอ้วนขนาดไฟแหงพอตี้ว่ะ
บ่ก็บ่แห้ง
จับมึง
เอาเอามีดน้อยมาแหกกันได้ไหม
ไปเอาแม่มีดมีดน้อยอยู่เฮ้ยเนี่ยน้องไปเอามาเบิ่งดู ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย น้องกับอันเฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เบิ่งนำกันคักๆอู้สีสัน มีสีเป็นตัวแซ่บขนาด
สุกแล้ว
สุกแล้ววะ ให้มันแห้งๆก่อนอีกหน่อยนึงเนาะ
อืม
เอาอีกจักสิบนาทีซะ ว้าว สุกวะ
มันแบบ
อยากซีมไหม
มันแบบมันมันมัน
อืม อืม อร่อย อืมรสชาตินี่โอเคมีพอดีเลยกินกับแจ่วซีฟู้ดนั่นมีตู้กับพอดีได้เวียกเนาะหลานคนมา นานมีการยักซีมอีกมีการยักซีมอีกเป็นแนวใดปิดหน้ามาเบิ่งดูผู้กินซีมฮะน่ะ
อู้จัก
ซีมึงซีมึงมันเป็นแนวใดแซ่บบ่
อืมโอ้ปะ
<laughs> แซ่บ <laughs> แซ่บหลายจนปากบ่ออกน้องเฮาจื้อไว้เด้อสูตรนี้เด้อคันอยากกินแล้วไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนเจ้านะอันนี้แค่ทดลองเลยนี่รอบสุดท้ายแล้ว นี่พอแล้ววันนี้นะเอาเอาจานไปให้ลูกพี่พ่อ
พอเลย
ไม่ตู้กูสิมีดขนาดเนาะ
เอาเหล็กปิ้งคีบมา
ได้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 เดียว
ไปไปไปฮอนฮอน
เอาออกได้บ่มีเอาผ้านะดึงแก้วออกนะมีเอ้ยว่า
บ่มีใครเอาอย่างก็
<laughs>
เอาเงินตรงหัน
บ่มีความบ่เอายองเอายองใส่ถาดเลยโอเคไป
ควายพิษปะนี่
บึงลูกหลาน
ควายพิษปะควายพิษ
ผู้สิกินได้นี่ <laughs> งามบ่สุดยอดเลย
แก้วกับจีฮอนได้เนาะ
ฮ้อนแล้วเนาะเอาออกอย่างไรวันนี้ปัญหาเสียออกอย่างไร
ว่าเก็บแก้ว
เอาเสื้อผ้าทานมาเลยแบบนี้
อืม
อู้คักขนาดมีฮ้อนบ่แก้วฮ้อนบ่
อืมตอกกะฮอนสุกแล้วพี่เนาะ
โทรศัพท์ให้ดัง
ฮอนฮอน
ไม่ตู้อ่ะ
ไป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 นั่งอยู่โต๊ะไปนั่งอยู่ตั้งเรียนกันดีๆแม่ป้าสิแกะให้ใครจะกินต้อนใดเครื่องใดไว้ไว้
เนี่ย
นั่งเลยเอาตั้งไปพูดอีกบักไอ้เอาตั้งไปนั่งใกล้ไอ้สมพรบันนี่มานั่งลูกเสาลิ้นโทรศัพท์ลิ้นเกม
วางโทรศัพท์
ไอ้น้องเนาะอันนี้
หลานสาวคุณน่ะ
เราก็ดูซักแล้ว
โอเค
สาวเลยนะ
แบบนี้ ซักอย่างเนาะแบบนี้เนาะ
ไปละ
เอาให้เอาเอาให้
สุกแล้วพี่
สุกแล้ว
แต่แบบมันมันมันจะบ่แห้งแบบ
ขนาดมื้อนี้เขาเอ็ดอุ่นนะ
อืม อืมแซ่บแซ่บกินกับน้ำแจ่วซีฟู้ด
ให้จะเมื่อไอ้ไปหาน่ะ กักตัวก่อน
สมพอลูกสิมึงดูมันฮ้อนได้ล่ะ ไปเอาจานเอาถ้วยน้อยมาใส่ไปคำฮุเอาถ้วยน้อยมาใส่เด้อ
ไง
หืม
เรื่องนั้นสักเอาเย็น
บึงบึงบึงดีน่า
ไอ้พี่เอ้ย
เออเขามาคู่หน้าคู่ตากัน
<laughs> มีคนขี้ไฮอันเด้อีนาบอกแล้วมานำหน้าตัวเองครับโบหมา เอ
อืม
อ
เอาลูกเอาเอา มันฮ้อนเอามามาพ่อปลาใส่อันนี้ไปกินนำกัน
โอ้ โอ้ยลูกกูจะว่าหายบ่ออก
<laughs>
เออมื้ออื่นไล่ลามาเด้อ
ใส่กินนำกัน
เพราะอันนี้มันยังไม่สุก
แต่งเครื่องเดี๋ยวหน้าไปหับเดี๋ยวนี้แหละ
ไปต้อนอาบุตรมึงดู
อืม
<laughs> โอ้จะก็ว่ามันง่ายเนาะแม่เนาะ
เบิ่งก่อน
สวยไปฮอดเขาไปหับดีหน้าเขาก็ละเมือเลยที่บอก
หูวางไข่ครับ
ไม่ตู้เนี่ย
เรากินไก่เบิดห้าตัวแล้วไปเอาไปคุณวางวางคุณกินนำกันเด้อ
ไปเลย
ลูกเด้อ
พ่อไปต้อนเอา พันหมูสุกคักเอาไปข้างไปเตะ
อืมเอาปิ้งเอาปีกปีกเบิดแล้ววะ
ห่านมันยัง เบิดละ
โอ้
ให้เบิดแล้ว
มีแต่ เจ้ากุกปีกมันฮะ
เออ มีหักเออเดี๋ยวดู
เอาเอาเอาจับบอกหมด
ไหม
ลาเว้ย
ให้ขนาดให้ขนาดดีนะอู้ฮ้อนฮ้อน
แพงลูกกูให้แต่ว่าอันนั้นเด้อ
มันใกล้เนื้อหลายคันใกล้ลากมันสุกละ
อืม
ลูกอยากลูกอยากข้าวต้มบ่
เนาะซีนไล่หลายได้ละ
อืม
แม่ตู้อีฝากซื้อฝากไปให้
เอามาพี่น้อง
อยากเข้าเอาไว้หม้อน้อย
อืม
กินข้าวแล้วบ่ลูก
กัน
ฝากข้าวต้มฝาก
พี่ไว้เอาเข้า
กินหลายๆลูกตอนน่ะ
ข้าวต้มแนวลูกมากขนาดข้าวต้มป้าบงห่อขาย
กินให้มันเบิดแนวกินมื้อนี้
ใช้เราน่ะแปลเหล้าอ่ะจ้ะ
นะ
อยู่ห้องไหมไปเอาไหม
ตู้แปลเหล้ามาดู ก๊อกก๊อกดู
เออลูกอยากไปซะได้ไหมตู้ไปต้อนเอาลูกบ่ได้เนาะ
อืม
เบิ่งคนอยากเข้า
มีตู้ขับรถบ่เป็นเด้
อืมแซ่บปะ
แซ่บเนาะ แซ่บคุณน่ะ
ลูกเอาเครื่องขึ้นรถแล้วลูกเป็นอย่างเขาไม่เปลี่ยนใจเส้น
อันแกลากมันสุกแล้ว ไก่มันซีนมันหลายมันกิน
แนวดีหน้าของหลายเรื่อง
บัวมันบัวมันไก่พันไข่เนี่ย
มันให้บอกเอาสิ
มันเป็นไก่พันธุ์ซีเนาะ
ไปสามสายสิ
เออบัวมันไก่พันธุ์ บัวมันไก่พันไข่
เออบะอันพ่อหมี
อืม
พ่อหมีแล้วมือแล้วพ่อหมีไปต้อนเอาเด้อ
กินให้กินว่า เบามี
อืมแก้ว
เออเออเออแม่ฝากข้าวต้มไปให้ลูกเด้อ
แก้ว
เข้ากล้อง
อืม
เออกล้อง
นุ่มเนาะ
อืม
มันแล้วเป็นสีดำค่อยรวยสกันเบิดเว้ย
อ่ะเท่านี้เด้อแม่ตู้อันป้อนข้าวน้องก่อนเด้อ
สามสี่คนสีเดียวกันเบิด
ลูกก็เล่าได้เรื่องลูกก็เปลี่ยนใจด้วย
ให้อีดีว่าอีหยัง
แล้วเบลอลำคอเสร็จเหรอ
มาจิมาจิมาแล้วสิถอยรถออกเฮือนแล้วอืมบ่หลานกินฮอดแม่ บ่ไป ให้เขาส่งเราบอกเขาสวนเพิ่นมา อืม
กินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกดูป้อนข้าว
แม่เอาเหล้าให้ดูดูบ่มีไว้สิกินเหล้าบ้องสม
ตู้แบบเหล้าเถอะ
จักก๊อกนึง เนาะพี่น้อง กินจังซี่มันต้องมีของแก้ข่าวตัว
บอ
<laughs>
ลูกก็บ่กิน
เอาก็สิกินเบิดอยู่วะไก่ตัวนี้
เอาทิมไหม
จีบออก
บ่เบิดก็กินลิ้นมันก็เบิด
ของกินลิ้นเนาะ
แต่ยังบ่เบิดตัวเขาเด้อนี่
จักสามสิบแปดพันเนี่ย
อืมไปซื้อกินดู
ฝากกระเจ้าซื้อให้ตลาดบ่ได้ไปตลาด
มันเปื่อยบ่มีบ่เนาะจม
บ่ฮู้คือกันอันนี้
บ่มีไก่แบบนี้บ่มี
มันบ่เป็นไก่พันธุ์ไข่เนาะ
เออมีแต่ไก่บ้านเฮา
อันนี้ไก่ก็จะซื้อมาปิ้งขายอันเด้โอ้มาแล้วมาแล้วพระอีเย็นวะบ่มีเย็นเด้อจอกน้อยก๊อกเลยแม่เอาจอกก๊อกมาเลยดู
โอ้ยหน้าไปรีมันนั่นแหละ
แม่ตู้ก็อิ่มละแม่ตู้ก็เอื้อมอัก
เออธรรมดาบ้านนามื้อหน้าสิไปอบอยู่บ้านนานาเพิ่นแหละเนาะอบอยู่ทุ่งนาเพิ่น
จอก แก้วมันมามันหรูหราใช่ปะแก้วทองคำมันน่ะล่ะ
อืม
นี่ใส่เหล้าขาวอันนี้เข้าไป
เราวองสวย
เข้าไป
ลูกเก็บแก้วแม่เลยให้กิน
แม่น่ะแหละกินผู้เดียวกินได้ไหมจอกหนึ่ง
จักแล้วบ่ฮู้เนาะ
อืมแก้ขาวผู้ละกึกผู้ละก๊อก
เมื่อก็เอ็ดอยู่บ้านเขา
กินไก่เขามักกินหนังมาเนี่ย
เมื่อนาเราไปคิดนาเด้อ
อืมมา
แม่ดีน่าอันพ่อดีน่าก็กักตัวแล้วเราไปเวียกแล้วครับ
มามามาพี่น้อง
เขาเพื่อเรากักจากมือสุนี่
ไปสิบสี่มื้อแล้วเอ้าดู
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่จริงไก่นี่อันมันแซ่บมันต้องติดหนังมันมีน้ำเอือบนี่อันที่ในในเนื้อเนื้อให้กับบ่แซ่บถ้ามัน
บ่แซ่บข้างใน
จบต้องปาดให้เป็นตะกะลอกเป็นหั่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 นเบิดโตมันเลย
เออมื้อหน้าก่อน
แล้วเขาเอือบมาเข้ากันไหม
แนวเอ้ยก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ต้องโทรบอกคนเมื่อนาแล้วคันตีไปบ้านคอยเจียมสถานที่จัดเอาซอกอันอุปกรณ์ไปหา
ลองลองเบิ่งเนาะ อืม
ชื่อไก่แม่ยอยฮะไก่แม่ยอย
เอา เอา
อ่า
ไก่ลาดมันอบนะ
ป้าเย็นเราให้เขาบักหลายๆ
โอ้ไปเถียงไม่ย้อยมันจะโมหลายคนบูนไหวคันยุ่งเงินนั่นได้ขายเครื่องแล้ววุ่นวาย
นี่ อืม
ยืมใกล้แล้วมันจะโต
หึลูกอีกกินวะเลย
ปั่นให้ลุงได้
เป็นตะเบิ้งอยู่เลย
โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้อง
กล้องกุกม่วงลงๆก็ได้หรอก
อืมยืมเงิน
อยู่หน้าเขา
เออไปปลุกเถียงไว้
อ่า เขาสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อบ่ไหวละต่อไปนี้ยันยันเมาเดี๋ยวเจอกันคลิป
มี
นี่
หน้าเนาะ
เอาอันบอดอันนี้เป็นตะกินนี่นี่แซ่
เลยลูก เอาไข่
นี่ไม่ตู้ไม่ตู้จะเอาเครื่องนี้ไม่ตู้จะเอาเครื่องนี้
บนี่ก้น ก้นก้นมันหัน
อืมจบคลิปแล้วเจอกันคลิป้หน้า
อ่าโอ เก่งเก่ง
ฝากไว้ซ้ำนี้แหละเอาที่กินใกล้แล้วบัดนี้สิได้สิ
มันที่ที่จริงมันก็แบบว่า
สิได้ลุยสองมือ
มันสุกแล้วแต่ว่ามันมันลักษณะว่ามันเขาต้มนะ
อืมมันบ่แห้งเนาะ
มันบ่แห้งคือเขานั่นเด้
เพราะว่าเตาของมันก็บ่อันนั้นนะมันบ่ปิดสนิทคืออันที่กระเจ้าเฮ็ดหั่นน่ะเนาะ
ดีนะ
ปิดให้มันละง่วมปุ๊บสกิดินเลยแมันบ่
อ้าวอีพ่อนี่ อ๋อ จังไรแตะของ
อืม
คัก
ต้องถามพวกอันที่ว่าจืนขนม
แซ่บบ่ มันนี่ลูกแซ่บบ่
เขาซื้อน้ำมันปิดมา
ยกโป้วะโป้หลานข่อยก็ยกโป้ใส่สองคนนี้เบิ่งดู
เย็น
สองคนนี้แซ่บบ่
เย็นกันเนี่ยก็